ครับนี่คือสภาพของต้นพริกนะครับ นี่คือสีของใบพริกนะครับ ที่มีปัญหานะครับ จะมีใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองแล้วก็ยอดของเขาจะหยิกนะครับ ยอดหยิก แล้วก็มี พริกค่อนข้างที่จะเน่านะครับ เป็น ตัวนี้ไม่ใช่กุ้งแห้งนะครับแต่เป็นหนอนแมลงวันทองนะครับ หนอนอยู่ข้างในนะครับ เราจะมาทดสอบนะครับ อันนี้บันทึกไว้ก่อนนะครับ เราจะใช้ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับโรโดแบคเตอร์แคปซูลตัสนะครับ เป็นจุลินทรีย์หมักด้วยใบทองหลางนะครับ ป้องกันและก็ไล่แมลงด้วยนะครับ แล้วมาดูผลครับพรุ่งนี้ ว่าจะ เปลี่ยนแปลงไหมนะครับ อัตราที่ใช้ก็1ต่อ100ครับ นะครับ แล้วค่อยมาติดตามผลพรุ่งนี้ครับ